สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive และเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ผมไม่ได้ไปงานเปิดตัวมัน แล้วก็แน่นอนว่าหลายคนก็พูดถึงเยอะมาก เพราะว่ามันคือมือถือ ห้าจี ที่มีกล้องหน้าชัดที่สุดตั้งแต่ที่มันเปิดตัวมาเลย vivo V ยี่สิบ Pro นั่นเอง ถามว่าทำไมผมเพิ่งมารีวิวป่านนี้ ผมลองจริงๆประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มว่ามือถือตัวนี้นั้นมีความดีงามอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันว่าความคิดเห็นของผมนั้นจากการทดลอง หนึ่ง เดือนจริงๆนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างกับมือถือตัวนี้ครับ vivo V ยี่สิบ Pro เรามาเริ่มต้นจากรูปร่างหน้าตาของทาง vivo V ยี่สิบ Pro นะครับ ก็ให้หน้าจอที่เรียกได้ว่าค่อนข้างมีขนาดใหญ่พอสมควรเลย โดยขนาดของมันอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี และเป็น AMOLED ด้วย ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าในการแสดงผลของสีนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ส่วนต่อมาก็คือด้านข้างนะครับ โดยฝั่งนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ฝั่งซ้ายของเครื่อง
Sorry, what do you want to set up?
ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นไมโครโฟนนะครับ สำหรับใช้ในการตัดเสียงรบกวนนะครับ เป็น ambient ธรรมดา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นปุ่มสำหรับการเพิ่มลดระดับเสียง แล้วก็ capture หน้าจอ ออกขออภัยครับ เป็นปุ่ม power นะฮะ ก็จะสามารถ capture หน้าจอด้วยการกดสองปุ่มนี้พร้อมกันก็คือลดเสียงแล้วก็ power ส่วนด้านล่างสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C พร้อมกับลำโพงตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะสามารถใส่ซิมการ์ดได้กี่ใบอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้คุณดู นี่ แบบนี้เลย ใส่นาโนซิมได้สองช่องนะครับ เท่านั้น ก็ถือว่าอ่ะ มาค่อนข้างครบ ด้านหลังของตัวเครื่องละ ด้านหลังนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะฮะ เพราะว่าสีสันของมันนั้นสามารถที่จะเล่นสีได้นะคะ เล่นกับแสงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ vivo เอ่อ ห้าจี นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็มีกล้องนะครับ อยู่ส่วนบนนะครับ โดยสีที่เราได้รับมานะครับ นั่นก็คือ Sunset Melody นั่นเองก็เป็นสีที่แบบ อ่า ผมว่าสวยดีเลยนะครับ เหมาะกับความโดดเด่น แล้วก็เรียกว่าจัดจ้านของทาง vivo เขานั่นเองครับ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับของทาง vivo ตัว วี ยี่สิบ Pro นะครับ อาจจะยังไม่เท่ากับตัวของ vivo วี ยี่สิบ ที่ได้ Android สิบเอ็ด แต่ก็ได้ Android สิบ แล้วนะครับ พร้อมกับ FunTouch เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับลูกเล่นที่ค่อนข้างครบนะครับ เนี่ยสามารถใช้งานแบบ notification อะไรต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าจะมีความคล้ายกับทาง Google มากขึ้นนะครับ จนเรียกได้ว่า โอ้ เขาคงคิดแล้วว่า เออ ถ้าฉันทำแบบไม่เป็น Google คงไม่ work อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้แอป Drawer หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ จุดเด่นของมันอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันพวก vivo Cloud vivo dot com Game Center นะครับ ในการที่จะทำให้คุณนั้นมีความเพลิดเพลินกับการเล่นเกมได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี ตัวของฟีเจอร์ต่างๆที่เรียกได้ว่าจัดมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Setting กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง Setting ในตัวของ FunTouch โอ เอส นะครับ ก็ยังคงเป็นการแบ่งโซนอยู่นะครับ โดยมือถือตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัวของระบบความปลอดภัยก็คือการสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอ และระบบการสแกนใบหน้านั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับแสง เรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆได้ทั้งระบบเสียงแล้วก็ระบบอะไรต่างๆนี่สามารถที่จะปรับได้นะครับ อันนี้ก็เนี่ยก็จะมีเรื่องของการดูว่า เอ้ย สามารถอัปเกรดได้ ทาง vivo นั้นก็คงจะใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดต ก็เลยทำให้ตัวนี้นั้นค่อนข้างอัปเดตได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมี Jovi Home มีทางร้านอะไรต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าครบครันมากเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนของ Setting จบแล้ว เรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้งาน สองแอปพลิเคชันพร้อมกันทำได้หรือเปล่านะครับ ก็คือกด Recent App นะครับ แล้วกดปุ่มด้านบนครับ ตอนนี้ในอัลบั้มยังไม่ได้นะครับ ในตัวนี้ก็ยังไม่ได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมลอง YouTube เลยละกัน YouTube จะมีปุ่มแยกหน้าจอนะครับ และถ้าสมมติเอาให้ได้จริงเนี่ย แอปพลิเคชันที่เป็นของ Standard อย่างเช่นพวก Google อะไรเงี้ย สามารถที่จะทำงานได้แบบนี้ ผมถือว่ามันก็ยังสอบผ่านอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกล้องกันต่อดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของกล้องนะครับ ด้านหลังก็จะให้กล้องมาทั้งหมด สาม ตัวเอง โดยความละเอียดเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือเลนส์ใหญ่เบ้งสุดเลยนะครับ แล้วมาพร้อมกับเลนส์ตัวที่สองนะครับ ก็คือเลนส์นี้นะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ขนาด แปด ล้านพิกเซล และก็เลนส์ Depth นะครับ สอง ล้านพิกเซล พร้อมกับ แอล อี ดี แฟลชคู่นะครับ เป็นเขาเรียกว่า Hybrid Zoom นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นติ่งแบบนี้ ติ่งของมันก็จะมีความอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ในเลนส์ปกติ และ แปด ล้านพิกเซลสำหรับเลนส์ Ultra Wide นั่นเองครับ โดยกล้องนั้นรองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ทั้ง สอง กล้องเลยในแบบ สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนฟีเจอร์จะมีอะไรรอติดตามรับชมกันต่อเลยครับ ในด้านของฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็ยังมีส่วนล่างตรงนี้ซึ่งเป็น เป็นเมนูนะครับ แล้วก็ส่วนบนนี้เป็นเป็น Tool นะครับ เราสามารถที่จะเลือกโหมดต่างๆได้ แล้วก็เลือกเลนส์ได้นะครับ จะเป็นมุมกว้างพิเศษ bokeh หรือ super macro ได้จากตรงนี้นะครับ จะมีโหมดคน โหมดคนนั้นก็จะมี bokeh แล้วก็การปรับท่าทาง แล้วก็ตัวของใบหน้าอะไรต่างๆ พร้อมกับละลายหลังได้นะครับ สไตล์ เผื่อใครไม่รู้สไตล์ตัวเองก็ปรับได้นะครับ มีกลางคืนด้วยกลางคืนนี่สามารถใช้ทั้งเลนส์มุมกว้างพิเศษ แล้วก็สามารถเปิดไปโหมดขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ อันนี้ขอปิดขาตั้งกล้องไปก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอนั้นสามารถซูมได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยครับสามประมาณได้ หก เอ็กซ์ เลย ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็จะมีโหมดอื่นๆ เช่นความละเอียดสูงเนี่ย ถ้ากดโหมดนี้ปุ๊บ มันจะเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรถ้า หกสิบสี่ ล้านนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณดูแบบง่ายๆแล้วกันว่าเป็นแบบไหนนะฮะ อ่ะ ผมจะเอาดอกไม้มานะครับ แล้วก็จะถ่ายให้คุณดูแบบนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ นี่ โอเค ถ่ายเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือ หกสิบสี่ ล้านนะครับ เราก็ต้องมาดูจากการซูมภาพนะฮะ ตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับ ถ้า หกสิบสี่ นะครับ ก็จะทำให้การเก็บรายละเอียดนั้นนะค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ เนี่ย ถ้าดูจากจอมือถือเนี่ย เนี่ยครับ มันจะคม ทุกอนูนิ้วเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเอาไปครอบทำบิลบอร์ดได้นะครับ เนี่ยครับ นี่จะค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะฮะ นี่คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ อ่ะ เพราะว่าถ้าเอาลงรีวิวไปนะครับ มันก็จะเป็น สิบสอง ล้านเท่าเดิม มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีโหมดอื่นๆ อย่างเช่นตัวของ Time Lapse Slow Mo มีสติกเกอร์ เอ อาร์ มีสแกนเอกสาร แล้วก็ยังมี Live Photo รวมถึงโหมด Pro นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาครบเลยนะฮะ แต่โหมด Pro นั้นถ่ายได้แค่ภาพนิ่งนะครับ วิดีโอยังไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของกล้องหน้าก็คือเรื่องของการซูมนะฮะ นี่เราสามารถซูมเป็น wide ได้นะครับ แล้วก็กล้องหน้ามีกลางคืนด้วยไง อ่ะ เอาเข้าไปนะครับ มีกล้องหน้ามี โหมดที่เป็นถ่ายคนนะครับ ก็จะสามารถที่จะเลือก bokeh ได้นะครับ แล้วก็ยังมีปรับความงามของใบหน้าได้ด้วยนะฮะ ปรับแต่งหน้าได้อะท่าทางอะไรเงี้ย คือไม่ได้มีของผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ ผู้ชายก็มีนะฮะ แล้วก็ลืมถึงวิดีโอนะครับ มีการสั่นด้วย โอ้ อะไรจะดีขนาดนั้น ฟอนต์ปุ่มนี้คืออะไร อ่ะ มีการแยกระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เนี่ยก็ค่อนข้างกล้องเล่นครบนะครับ ส่วนถ้ากดโหมดนี้เข้าไปก็คือจะผลักไปทางกล้องหลังหมดนะครับ ทีนี้ซูมไปแล้วว่า หก เท่านะครับ แล้วภาพนิ่งอ่ะซูมได้กี่เท่านะฮะ อ่ะ เราจะมาซูมกับดอกไม้อีกรอบหนึ่งละกันนะ ดอกไม้เจ้ากรรมของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันซูมได้กี่เท่านะครับ มันซูมได้ถึงสิบเท่านะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นสองเท่า จะได้แบบไฮบริดนะครับ โอ้สิบเท่ายังคมชัดอยู่เลยอะ vivo ทำได้ไงอะ อืม เนี่ยยังเก็บรายละเอียดนี่ต่อให้เป็นธรรมดานะครับ ธรรมดาก็ยังซูมได้เยอะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคพูดเรื่องกล้องมาเยอะแล้วมาเกือบสี่นาทีนะฮะอ่ะเรามาดูกันเกี่ยวกับตัวอย่างภาพการถ่ายทั้งหมดของทาง vivo V ยี่สิบ Pro ว่า Pro จริงๆแล้วอ่ะมันดีแค่ไหนนะครับ ส่วนนี้เป็นระยะเลนส์วายสุดนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถที่จะซูมได้นะครับ ทดลองในการถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้จะลองซูมดูนะครับ ว่าซูมได้กี่เท่านะครับ ตอนนี้ระยะหนึ่งเท่านะครับ เราจะซูมเข้าไปจนสุดนะครับ สุดคือระยะนี้นะครับอยู่ที่หกเท่านะครับ ตอนนี้ทดลองถ่ายวิดีโอด้วย vivo V ยี่สิบ นะครับ ด้วยกล้องหน้าในแบบ ศูนย์จุดหก นะครับ ก็คือเลนส์กว้าง ตอนนี้เราอยู่ในสามย่านมิตรทาวน์นั้นเป็นเวลากลางคืนนะครับ ภาพออกมาก็จะมี noise บ้างนะฮะเท่าที่เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้เลนส์ ปกตินะครับ ว่าเป็นอย่างไร ขณะนี้เราใช้ vivo V ยี่สิบ Pro ในการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าเวลากลางคืนได้โดยปกตินะครับ สังเกตว่า noise จะลดลงอย่างชัดเจนมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดจะชัดนั้นเพราะว่าตัว vivo V ยี่สิบ Pro นะครับ จะมีระบบไมโครโฟนที่เลือกได้หมด สาม จุดนั่นเองครับ อีกลูกเล่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือลูกเล่นของกล้องตัวด้านหน้านะครับ ถ่ายพร้อมกับด้านหลังนะครับ หรือ พี ไอ พี นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งก็คือเอาให้กล้องหน้านะอยู่ข้างล่างกล้องข้างบนนั้นเป็นภาพปกตินะครับ เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าข้างบนนั้นจะไวกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็จะเก็บรายละเอียด มากขึ้น แต่ว่าพอมันเจอสภาพแสงน้อยเนี่ยก็ทำใจครับว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะกระตุกนิดหนึ่ง สุดท้ายนะครับ อันนี้คือกล้องคู่นะครับ เป็นด้านหลังคู่ โดยจะมีการ detect ทั้งมุมกว้างและมุมปกตินะครับ อันนี้ก็คือเหมาะกับการถ่ายวัตถุที่ ต้องการอยากรู้ว่าเอ้ยอยู่ไกลอยู่ใกล้อะไรเงี้ย สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เลยครับ
เอาละครับสำหรับในเรื่องของด่านต่อมาก็คือเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ตัว vivo V ยี่สิบ Pro นะครับ ก็ให้ผลการทดสอบออกมาค่อนข้างน่าพึงพอใจมากอยู่ที่ สามแสนสามพันสามร้อยสิบสาม คะแนนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ากับ ซี พี ยู นั้นนะขึ้นนำโด่งเลย ทีนี้เรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับ ว่าสเปคของมันนั้นใช้อะไรถึงได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ เริ่มจากนะครับทาง ซี พี ยู นั้นเป็น ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับ ก็เป็นรุ่นที่รองรับ ห้าจี แน่นอนนะครับ ซึ่งข่าวดีนะครับก็คือตัวที่นำเข้ามานะครับ ก็รองรับกับคลื่นตัวของ สองพันหกร้อย แน่ๆ แต่ตัวของ เจ็ดร้อย ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno ตัวของ หกสองศูนย์ นะครับ แรม แปด กิก ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ไม่สามารถเพิ่มความจำได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Wi-Fi เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ เอาละพอเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมดีกว่าว่ามันจะเล่นเกมได้ดีขนาดไหนครับ เอาละครับก่อนที่จะมาลองเล่นเกมนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบเกี่ยวกับการจัดการนะครับของพวก แจ้งเตือนแล้วก็การอัดหน้าจอนะครับ ก็จะมีมาให้อยู่ทางฝั่งนี้นะครับ เราสามารถกดและปัดได้ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ในการเล่นเกมของเราก็คือเราก็ใช้เกมปกตินะครับ ในการเล่นหน้าจอของตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ธรรมดานะฮะ และแน่นอนว่าการแสดงผลของมันก็คมชัดเพราะว่าเป็น AMOLED นั่นเองครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าด่านในการเล่นเกมกันนะครับ เอาละครับในเรื่องของการเล่นเกม Asphalt เก้า Legend นะฮะด้วยมือถือ vivo V ยี่สิบ Pro นะครับ ก็ให้ภาพมาค่อนข้างโอเค แต่ว่าทีนี้คือนี่ครับ ตัวของลำโพงมันอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเอานิ้วไว้อยู่ตรงนี้มันก็จะโดนกดตลอดเวลาเลยนะฮะ การควบคุมแล้วก็การแสดงผลต่างๆนั้นผมถือว่ามือถือตัวนี้ค่อนข้างกระสอบผ่านอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีทั้งในเรื่องของกราฟิกที่สวยงามนะครับในตัวเกมนี้แล้วก็การกดนะครับเนี่ยก็ถือว่ายังสอบผ่านอยู่ยังสบายๆอยู่นะฮะ แล้วก็ถ้าใช้ Gesture Control นั้นก็ถือว่าโอเคมาก และในส่วนของเกมยิงอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าที่ได้ทดลองมาจริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะฮะถึงแม้ว่าจอจะไม่ได้สเปคสูงอะไรมากมายนะ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าคนชอบเล่นเกมเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเจ้ามือถือตัวนี้เลยนะฮะเรียกว่ากล้องจบสเปคโอเคแล้วก็ ตัวของภาพรวมต่างๆนั้นในงบประมาณมือเกิน หมื่นห้าพัน นั้นถือว่าดีแล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับนอกจากเรื่องของการนำทางต่างๆที่คุณจะได้เห็นแล้วนะครับ จุดเด่นของ ห้าจี นั่นก็คือเรื่องของความที่มันเป็นการตอบสนองอย่างต่อเนื่องทำให้คุณสามารถที่จะใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากนะครับเพราะว่าค่า latency นั้นค่อนข้างน้อยนะครับทีนี้ผมก็เลยจะมา test speed ให้คุณดูนะครับโดยผมจะเลือกไว้ที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งนะฮะ โดยใช้ตอนนี้คือใช้เป็น เอ เอส ห้าจี นะฮะ พอตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าจี อย่างนี้แต่ว่าแอปพลิเคชันนั้นยังเป็นตัว สี่จี อยู่นะครับเราก็ต้องเปิดปิดใหม่นะครับ อ่ะ นี่ครับขึ้นแบบนี้ นะผมไม่ยอมหรอกผมเลือกอย่างนี้เลยนะฮะโอเคมากด test speed กันนะครับ เนี่ยครับสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือเรื่องของความเร็วนะฮะนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ก็คือจุดเป็นประมาณช่วงค่อนๆจะกลางเมืองแล้วนะครับก็คืออนุสาวรีย์ชัยนะฮะ ก็ได้ความเร็วประมาณนี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสอบผ่านสำหรับเรื่องของ ห้าจี แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับพวกปิงแล้วก็ค่า gesture นั้นต่ำมากแล้วก็ค่า rate แทบจะเป็นศูนย์นะครับแต่ข้อเสียของเรื่อง ห้าจี นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ผมถ่ายมาแบตเตอรี่อยู่ประมาณช่วง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ลดลงมาเหลือ ไปเกือบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตั้งแต่ที่ลองถ่ายมาในเทปนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกิน ทีนี้เดี๋ยวเรื่องของแบตเตอรี่เราไปดูกันต่อว่าเมื่อเป็นการทดสอบปกติของเรานะครับ ผลออกมาได้เป็นอย่างไร สำหรับ vivo V ยี่สิบ Pro นะครับ ตอนนี้ได้ทดสอบแบตเตอรี่ผ่านโปรแกรม พี ซี Mark เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีนะครับ ผลออกมาถือว่าค่อนข้างน่าพอใจมากๆเลยทีเดียว เห็นมือถือบางเฉียบขนาดนี้แต่ก็ให้แบตเตอรี่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยตัวของ vivo V ยี่สิบ ก็มีระบบจัดการพลังงานที่ค่อนข้างครบนะครับ มีทั้งระบบเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ จัดการพลังงานเบื้องหลังบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็ มีโหมดพวกนี้ด้วยนะครับว่าการควบคุมอัจฉริยะเป็นอย่างไรนะฮะ เนี่ยครับก็เป็นโหมดหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างครบ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับว่าเอ้ยเราใช้งานพลังงานเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนระบบการชาร์จก็รองรับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม วัตต์ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ใช้ vivo V ยี่สิบ Pro มาทั้งวันนะครับ อันนี้คือผลการใช้งานจริงนะครับ ก็ สามารถที่จะอยู่ได้จนถึงประมาณช่วงตีสองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ก็คือผ่านมา สิบสอง ชั่วโมงแล้ว แบตเตอรี่ตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าอึดไหม มันมีการต่อ ห้าจี มีการใช้งานทานแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะ เนี่ยเดี๋ยวผมดูนี่คือการใช้งานของผมนะครับ เนี่ยก็จะมีการไลน์บ้าง มี test speed บ้าง มีเปิดกล้อง มีเบราว์เซอร์ มีโทรด้วยเสียงบ้างนะครับ อ่ะก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับ ก็คือมีทั้งผลงานกล้อง มีทั้งอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถใช้งานต่อได้อีก ห้า ชั่วโมงนะครับ จากที่ระบบคำนวณ ถามว่าอึดไหม ใช้ได้ครับ อึดดี โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันต่อในเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็ระบบนำทางกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้
นอกจากเรื่องของแบตเตอรี่ที่ผ่านไปนะครับ ยังมีเรื่องอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ ถ้าเกิดสมมติคุณ เสียบชาร์จอยู่เนี่ย คุณสามารถตั้งให้มือถือนั้นปิดเสียง ปิดหน้าจอไม่ให้แสดงสีเพื่อให้คุณหลับได้เลยนะครับ และโหมดนี้จะเปิดจนกว่าคุณจะหยุดชาร์จนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดตั้งค่าได้ นี่ มันก็จะทำให้การนอนของคุณนั้นดีขึ้นนั่นเอง ก็คือจะสามารถกำหนดได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหนนะครับ ถ้าอิงในการนอนของผมก็จะเป็น ห้าทุ่มถึงประมาณ เจ็ดโมงเช้านะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะอิงว่า เอ้ย เราจะอิงเวลาชาร์จ ก็ได้นะครับ หรือจะปรับแต่งตามความต้องการของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับตัว vivo V ยี่สิบ Pro แล้วก็มือถือตัวอื่นของ Android นะครับ ก็ มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นการแค่ปรับเป็นสีเทาแล้วก็ห้ามรบกวนเท่านั้น แต่ถ้าสมมุติว่าถอดที่ชาร์จออกเนี่ย ถ้าสมมติถอดก่อนเวลามันก็จะ ยังคงเป็นสีเทาอยู่ครับ
ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับ กับการทดลองมือถือตัว vivo V ยี่สิบ Pro ซึ่งสีที่เราได้รับมาโอ้โหถือว่ามีการเล่นสีเล่นแสงที่สวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของความบางที่ผมชอบมากๆเลย เพราะมันพกง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมเท่าที่ได้ลองสัมผัสมานะครับ หน้าจอของมันก็มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมาก แล้วก็มีการจัดวางต่างๆที่โอเค Funtouch โอ เอส ถึงแม้ว่าอนาคตนั้นจะถูกแทนที่ด้วย Origin ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายสื่อก็เริ่มที่จะเปิดเผยออกมานะครับ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หลังจากตัวของ Origin เปิดตัวไปแล้วก็พูดได้เลยว่าคลิปว่าตัวนี้น่าจะมาแน่นอนนะครับ กับราคาของมันณเวลานี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรืออาจจะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ผมก็มองว่า เออถ้าคุณคิดว่าจะเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเซลฟี่แล้วก็เล่นเกี่ยวกับกล้องหน้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็กล้องหลังเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มี gimbal นะครับ แต่ก็ยังคงให้ประสิทธิภาพในการถ่ายวิดีโอได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเลนส์เนี่ยก็ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่อย่างที่คุณได้รับชมจากรีวิวไปทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของ physical นะครับ ถามว่า หนึ่ง เดือนถ้าผมต้องการใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักเนี่ยอาจจะพูดยากนิดนึง เพราะว่าการใช้งานของผมนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าต้องการเอามาโทรหรือเอามาใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อย Tethering ห้า จี นั้นผมก็ไว้ใจเจ้าตัวนี้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเรื่องของแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึด แล้วก็ในการที่จะชาร์จไฟกลับมาก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าต้องใช้ที่กล่องอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ หรือไม่ก็รองรับ พี ดี เนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกความประทับใจหนึ่งของมือถือตัวนี้ครับ vivo V ยี่สิบ Pro แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อที่ถูกกว่านั้นก็สามารถซื้อกับ Operator ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มีงบประมาณน้อย แต่อยากได้หน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับ วี ยี่สิบ หรือ วี ยี่สิบ เอส อี ก็เป็นคำตอบที่ดีได้เหมือนกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นต้องรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็รายละเอียดที่เหลืออ่านได้ใน ไอ ที คูแกง ดอท คอม ถ้าพบกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพบกันแน่นอนสำหรับมือถือตัวนี้ แล้วก็รีวิวอื่นๆอย่าลืมกดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งใน YouTube ด้วยนะครับ